สวัสดีครับไอ้น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่า wangkham family พามาเบิ่งการเลี้ยงเจ้าที่ประจำหมู่บ้านนะครับศาลปู่ตาตำบลมะปรางท่ามะปรางนะครับเนาะ
เบิ่งแนวกินดิล่ะเบิ่งแนวกินนะเด้อ เบิ่งแนวกินเขานี่เด้อเนี่ย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง เอาว่าอีหยังมันบักเพอเวอร์ว่าซั่นว่า
อืม หมอแคนมาแล้วหมอแคนมาแล้ว
เห็นบ่อันนี้ตัวจริง อยู่ไหนล่ะ อยู่ทางไหน สโลมันมันมวนจะบ่ได้ตี พูดอ่ะพอเห็นบ่ อ่าครูหวีคอแห้ง
โอ้ย
ตัวนี้มันดื้อกับตัวนี้กับมันดื้อ ตัดมาเลยตัดมาแล้วให้เขาเป่าแล้วเธอเอาไป ไปให้ลูกน้องด้วย
ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ wangkham family เด้อครับถืกอกถืกใจครับ ขอบคุณมากๆครับ พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณ